กันดีกว่านะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ สวัสดี The Ghost ค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
อ่าเจอกันก่อนปิดตลาดในช่วงเย็น เป็นยังไงบ้างพี่ The Ghost ค่ะ มีอะไรอัปเดตให้แฟนๆรายการที่ติดตาม The Ghost บ้าง
เอ่อ ได้ลองดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากราฟขึ้นนิดนึงนะครับ คุณนุ้ย
ได้เลยค่ะ จะได้เห็นภาพชัดเจน
เอ่อคุณนุ้ยอยากดูอะไรครับ อยากดูบิตคอยน์อยากดู อืม
เราเริ่มกันที่ทองก่อนไหมคะ แล้วค่อยไปบิตคอยน์โอเค
ได้ ทองมันบอกอะไรเรา เวลาเราดูจากโครงสร้างของ
อ่า
Market Structure มันก็บอกว่า
ค่ะ
จำได้ไหมฮะ วันนี้เราออกทั้งวัน
ใช่ค่ะ
เราก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามกติกาและกฎเกณฑ์แล้วมันบอก
อืม
นะบอกว่าอะไร บอกว่าถ้าราคามันขึ้นมาชนที่ แอล อาร์ เห็นไหมฮะอ่าเราออกรายการตั้งแต่เช้าสามช่วงนะครับ รวมถึงเย็นนี้ด้วย
ค่ะ
งั้นตอนที่มันขึ้นไป สามหกห้าห้าเนี่ยเราจะเห็นเรา
อืม ค่ะ
บน time frame สั้นนะฮะ
อืม
ราคาทองได้ไปชนที่ แอล อาร์ ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
cluster ที่เกิดขึ้น งั้นทองจะต้องลง
อืม
ปรับตัวย่อ เห็นไหมฮะ แล้วทองก็ถอยลงมา รู้ไหมเมื่อกี้ลงมาถึงเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
สามหกสามเจ็ด
อืม
ไม่ต้องลงมาที่ สามหกสามเจ็ด คุณนุ้ยจำได้ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด สามสิบแปดจุดสอง
หกสิบเอ็ดจุดแปด ค่ะ
งั้นการพักตัวของทองคำที่ลงมาก็คือลงมาด้วยเหตุและผลและหลักการของวิธีการ
อืม
คือเวลาเราใส่เงินอะไรเข้าไปนะฮะ เราก็ต้องรู้ว่าเราใส่เพราะอะไร
อืม
เวลาเราจะซื้อซื้อเพราะอะไร ซื้อเพราะหลักการไหน เพราะเหตุผลอะไรนะครับ
ค่ะ
เอ่อ งั้นอย่างที่เรียนครับ เวลาเราเทรดต้องไม่ตื่นเต้น
อืม
เมื่อกี้ก็เพิ่งวางสายกับหลายท่านนะฮะ บอก short มาถูกและอาจารย์ปิดเร็วไปนิดนึง
<chuckles>
ก็ยังกลัวๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
งั้นจะเห็นว่าทองคำตีกลับขึ้นมาตอนนี้ทองคำอยู่ สามหกสี่สี่ นะฮะ งั้นถ้าคืนนี้หรือสัปดาห์หน้าทองคำสามารถปีนขึ้นไปอยู่ที่ สามหกห้าศูนย์ ได้เราก็จะเห็นการกลับตัวขึ้น เห็นไหม มันก็กลับมาอยู่บนหลักการและทฤษฎี
อืม
ทองคำก็จะโดดกลับขึ้นมา
ค่ะ
สามารถยืนนะฮะทำ break of structure นะครับ ตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ได้ให้ได้
อืม
แต่ถ้าทองคำหลุดในมุมความหมายตรงกันข้าม สามหกสามเจ็ด เราก็เห็นทองไต่ระดับลงมา ตามแนวฟิโบที่เกิดขึ้น
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ในในสิ่งที่เกิดทั้งหมด มันก็จะเห็นว่าถ้าทองคำเป็นอย่างนี้ มันก็จะอยู่ในช่วงการ Side Way เพื่อจะทดสอบแนวโน้มข้างหน้า เพื่อจะเลือกทาง
อืม
เห็นไหมฮะนัยยะ
ค่ะ
นัยยะที่เกิดขึ้นระหว่าง สามสิบหก สามสิบหกจุดแปด กับ เอ่อ หกสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะมันจะบอกในวิธีการของการเทรดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราเริ่มรู้แล้ว ถ้าเรารู้เราคาดการได้ เราก็รู้หาหนึ่งจุดเบรกนะครับ
อืม
หรือจุดต้านในอนาคตที่เกิดขึ้น หรือจุดที่มันจะต้องปรับตัว
อืม
หรือการย้อนกลับของราคาที่เกิดขึ้น เล่นข้างล่างเป็นไง เล่นง่ายใช่ไหม
เล่นง่าย ค่ะ
งั้นหลักการและวิธีการอย่างที่เรียนครับนะฮะ เวลาเราเทรดอะไรก็ตามอ่ะสุดท้ายนะฮะ เงื่อนไขและกติกาเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขและกติกาเนี่ย
อืม
เราก็จะเทรดได้นะครับ ในโซนของราคาที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
โอเค เรามาดู
อืม
<coughs> บิตคอยน์กัน
บิตคอยน์ค่ะ
อ่า ลองดูบิตคอยน์ บิตคอยน์บอกอะไร จำได้ไหมครับ แนวของบิตคอยน์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
อ่า ถ้าบิตคอยน์ขยับขึ้นไปแล้วบิตคอยน์เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ไม่สามารถผ่าน แอล อาร์ บนได้ แล้วก็ฟิโบจุด
อืม
cluster ที่ หนึ่งหนึ่งหก ได้จุดแปด
ค่ะ
บิตคอยน์จะต้องลง และบิตคอยน์ต้องพักตัว พักตัวมาตรงไหน
อืม
สามสิบแปดจุดสอง หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเราคุยกันเนี่ยตั้งแต่เช้า
อืม
เราก็พูดแบบเนี้ย แต่กราฟกำลังจะเดินทางหรือการเคลื่อนไหวของราคาจะเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าวิธีการสร้างโรดแมปในการเทรดก็คือเมื่อออกจากบิตคอยน์แล้ว บิตคอยน์ควรจะต้องพักเห็นไหมภายในวัน
อืม ภายในวัน
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นตอนเนี้ย สี่โมงครึ่ง
ค่ะ
ก็บิตคอยน์ก็ลงมา หนึ่งหนึ่งห้า สองศูนย์ห้า
อืม
งั้นเห็นไหมฮะ หลักการคือหลักการ วิธีคิดแนวทางนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่อยากติดตามหรือสำหรับคนที่อยากจะฟังนะฮะ
อืม
แล้วรู้ว่าไอ้วิธีการเทรดแบบเนี้ยเราสามารถสร้างโรดแมพยังไง จะถูกคือผิดเนี่ยนะ
ค่ะ
เรื่องของในตลาดหุ้นนะ การเป็นนักวิเคราะห์ การเป็นนักเทรดเดอร์
อืม
มันวัดผลเลยนะ
ค่ะ
วัดผลกันแค่ ห้านาที สิบนาทีนะ ว่าสิ่งที่คิดคำตอบจะใช่หรือไม่ใช่
อืม
เห็นไหม
อืมอืม
อย่างบิตคอยน์มา หนึ่งหนึ่งหก ตอน แปดโมงเช้า หลังจากนั้นเราบอกเฮ้ยระวังนะบิตไอตัวบิตคอยน์เนี่ยขึ้นไปติดที่ตัวคลัสเตอร์ฟิโบที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ อา
แล้วมันจะถอยลงมาตามกฎกติกามารยาทเรื่องของการ pull back กลับนะฮะ
อืม
หรือการดึงกลับของราคาจะต้องเข้ามาอยู่ในโซน สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมพอสิบโมงครึ่งเนี่ย
ค่ะ
ผมออกรายการเนี่ย มันก็ลงมาอยู่ในโซนนี้นะครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
ถ้าจะดู Bitcoin Ethereum ก็คงต้องดูหรือจะดูนี่ไหมฮะ เอ่อ ดูดูดูเงินดูเงิน
มีหลายท่านขอดูทีเฟกก่อนค่ะ
อ่า จะดู ทีเฟก ด้วยใช่ไหมฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูเงินนิดนึง
ใช่ค่ะ
เงินระวังนิดนึงนะฮะ ค่าเงินนะครับ
ค่าเงินนะ
นะครับ กราฟที่ขึ้นมาคุณนุ้ยแล้วก็คนทางบ้านติดตามนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าฟังมาตลอดนะครับ จะรู้ว่า cursor ของตัว silver เนี่ยอยู่ตรงไหน
อา
silver จะอยู่แถวประมาณ สี่สิบ เหรียญนะฮะ กับสี่
อืม
สิบจุดเก้าเก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าจะขึ้นบน target price เนี่ย
อืม
ต้องผ่าน สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด
ค่ะ
ก็คือผ่านไปจนถึง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า เหรียญ
อืม
แล้วถ้าเบรก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า สามสิบแปดจุดสอง จะเป็น break of structure เราจะเห็นราคาของ silver พุ่งแรงที่เกิดขึ้นนะฮะ
อื ม
แล้วตอนนี้สถานะ silver เป็นไง ใครมี silver ระวังนิดนึงนะฮะ
อ๋อ
เราจะเห็นการพักตัวที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
จะย่อขนาดไหน แต่ถ้าเหนือขึ้นไปก็จะกลายเป็น
ไปย่อ
killing zone เนี่ย
อืม
วิธีการของเราไม่ตามไม่ไล่ล่า แล้วรอให้ตัวการย่อของ
อืม
silver ลงมา แล้วค่อยดูกัน
ค่ะ
โอเคเรามาด
อืมอือฮึ
ู ทีเฟกใช่ไหมฮะ
อา ทีเฟค ค่ะ พี่ ๆบอกขอหน่อย
จำได้ไหมครับ ทีเฟกจำได้ไหมเมื่อเช้าเราคุยกันนะครับอ่าเราคุยกัน
<chuckles> ค่ะ
เราก็บอกว่าไอ้ timing ของ ทีเฟกเนี่ย โซนที่ดีที่สุดคือโซนที่อยู่ด้านล่าง
อืม ค่ะ
ถูกไหมโซนที่จะต้องระวังคือโซนที่เข้าไปอยู่ในบริเวณของตัว
อืม
แอล อาร์ งั้นเมื่อเช้าเห็นไหมฮะ ทีเฟกขึ้นไป แปดสามเจ็ด
อืม
อ่า แล้วถอยลงมาถึง แปด แปดสอง กว่า แปดสองเจ็ด
ค่ะ
กับ แปดสองแปด เห็นไหมฮะ ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วทำไมต้องลงมา
อืม
แปดสองเจ็ด ล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเริ่มมาอยู่ในแนวรับที่เกิดขึ้น เห็นไหมฮะ
อืม
อ่า เพราะสุดท้ายถ้ามันไม่หลุด แปดสองเจ็ด ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดหก มันก็อาจจะ rebound ได้ แต่ถ้าสัปดาห์หน้ามันยืน แปดสองเจ็ด ไม่ได้เราจะเห็นนะ
อืม
ตัว U นะฮะ ลงมาที่ประมาณ แปดสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็แปดหนึ่งห้า
ค่ะ
แต่ถ้ายืนได้มันก็จะกลับขึ้นไป กลับขึ้นไปเล่นในแนวของตัว
อืม
แอล อาร์ นะครับ ที่เกิดขึ้น เพราะนี่คือเรากำลังดูบทบาทนะครับ
อืม
ของตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ ในช่วงจังหวะว่าจังหวะไหนคือจังหวะดีที่สุดหรือปิดหรือจะ short เห็นไหม
อืม
อ่าเราเราจะเห็นชัดๆนะคะว่าการ
ค่ะอ๋อ
remark หรือการวาง roadmap มันทำให้เราเทรดเนี่ยแล้วสบายใจ
สบายใจ <chuckles>
นะครับ อ่าเทรดแล้วเราไม่ตื่นเต้นนะคุณนุ้ย
ค่ะ อืม
ธุรกิจเทรดแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติ พยายามเทรดให้เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ
อืม
ให้เทรดแล้วเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เทรดแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
ค่ะ
บนวิธีการเทรดนะฮะโอเค จะมีคำถามไหมครับ หุ้นการบ้านสัปดาห์นี้
อา หุ้นการบ้านหน่อยดีกว่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกยกตัวอย่างนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
เอ่อ ไอ คิว นะครับ ให้ดูน้ำมันนะครับ
อา
อ่าให้ดูน้ำมันนะฮะ ให้ดูน้ำมันโอ้
น้ำมัน
อ่าให้ดูน้ำมันนะครับ อุ้ย ไอ คิว เอ็กซ์
ค่ะ
ดับเบิลยู ที ไอ แหมผมนะครับ ให้ดูน้ำมัน
อืม
จำได้ไหมฮะช่วงตอนเที่ยงเราก็คุยหลายๆอะไรก็ตามเราลองมาดูกราฟเมื่อเราครอบสินทรัพย์ที่เป็นโภคภัณฑ์นะครับน้ำเป็นโภคภัณฑ์นะฮะนั่นจะเห็นว่า
ค่ะ อืม
กฎของเราบอกว่ายังไงคุณคุณเอ่อคุณนุ้ย
เลยค่ะ
แอล อาร์ ล่าง
แนวล่าง คลัสเตอร์
แอลอาร์ บน
อืม
แต่นี้เราเราเรามองดูว่ารอบของน้ำมันเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในบริเวณ
อืม
แอล อาร์ ล่างที่เกิดขึ้นเราใช้เพื่อให้
ค่ะ
ไปดูในหุ้นกลุ่มน้ำมันนะครับที่จะเกิดขึ้น
อืม
นะครับ แล้วลองไปดูว่าหุ้นโรงกลั่นหรือสผ.เป็นยังไงจำให้ดีนะ
ค่ะ
มันอยู่ แอล อาร์ ล่างที่หกสิบเหรียญขึ้นไปหกสิบห้าเหรียญแล้วก็กลับลงมาหกสิบเหรียญใหม่
อืม ค่ะ
แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับปตท.สผ.นะฮะให้นึกภาพก่อนหกสิบเหรียญไปหกสิบหกเหรียญแถวๆเนี้ยนะฮะแล้วก็ลงจากหกสิบหกเหรียญ
อืม
มาที่หกสิบเหรียญใหม่งั้นพอผมใส่ตัวปตท.สผ.บน
อืม
time frame เดียวกันกรอบเดียว
อืม ค่ะ
คุณไอซ์เราเอ่อคุณคุณเอ่อคุณนุ้ยนะครับ
ค่ะนุ้ยค่ะ
เราเริ่มเห็นอะไร ตอนที่หกสิบเหรียญ
อืม
กับตอนที่มันขึ้นไปหกสิบหกเหรียญสผ.หนึ่งร้อยสี่บาทขึ้นไปหนึ่งสองเจ็ดแล้วจากหนึ่งสองเจ็ดก็ลงมาประมาณร้อย ร้อยสิบตอนนี้อยู่ที่ร้อยสิบ ร้อยสิบสองบาท
ค่ะ
เห็นไหมฮะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นงั้นเวลาน้ำมันจะขึ้น การเล่น block trade นะครับในการเล่น block trade ของตัวสผ.หรือการ
อืม
short block trade ของสผ.เพราะเรา short block trade เนี่ยเราคนที่เล่นบล็อกจะรู้นะฮะหนึ่งบล็อกของบล็อกของตัวสผ.เนี่ยเราต้องวางเงินแล้วก็ได้จำนวนหุ้นคือ
อืม
สองหมื่น หุ้น งั้นถ้าระดับราคาการแกว่งตัวของตัวสผ.จากหนึ่งร้อยสี่บาทขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยเราได้ยี่สิบบาท
ค่ะ อืม
ถ้า สองหมื่น หุ้นเนี่ย นะครับเราได้ สี่แสน ถ้าเรา short แล้ว long ถูกแล้วเรา short ถูกหนึ่งสองเจ็ดแล้วลงมาที่ร้อยต้นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
เราได้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด บาท นะครับงั้นจะเป็นหลักคิดให้ว่าถ้าเครื่องมือมันถูก
ค่ะ
หลักการใช้ตัว cursor ของตัวกรอบเครื่องมือ มันก็จะทำให้เราสามารถใส่เงินและสามารถที่เกิดความมั่นใจในการเทรดนะครับ
อ
เมื่อสินทรัพย์ใดที่มันเปรียบเทียบแล้วเราสามารถหากำไรนะครับกับวิธีการเล่น
ืม ค่ะ
กับวิธีการทำเงินนะฮะเพราะรู้รู้อย่างที่เราคุยกันก็คือ
อืม
เวลาเราใส่เงินลงไปนะฮะในจุดที่ใช่
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้เราสามารถนะฮะ
อืม
งอกเงยกำไรที่เกิดขึ้น
อืม
โอเคครับอ่ามีคำถามไหมฮะเชิญ
ค่ะ มี เดี๋ยวนะ หุ้นการบ้านของเรานี่ยังตามต่อไหมคะเอตัว
ตามต่อครับเพราะว่าเราให้เป็นสัปดาห์เพราะผมออกครั้งเดียวนะครับอ่า
เนาะบี บีแอล ค่ะ
ทำไมทำไมถึงต้องเป็นแบงก์กรุงเทพ
อืม ค่ะ
อ่าทำไมถึงต้องเป็น บี บี แอล
อืม
อ่าเราลองมาดูนะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจากตัวกราฟที่เกิดขึ้นก็คือระดับราคาของตัวแบงก์เทพเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าเราเริ่มเห็นไหมว่า
ค่ะ
เวลาเราจะเข้าไปดูหรือซื้อหุ้นนะครับหรือเลือกลงทุนหรือเลือกการติดตามเนี่ยดูจังหวะให้ดีๆเมื่อไหร่ก็ตามหนึ่งระดับราคาจำได้ไหมครับเราเอาแนว
อืม ค่ะ
cluster เป็นหลัก
อืม
เห็นไหมฮะงั้นแนว
ค่ะ
cluster ตรงนี้กับสองแนวตรงนี้จะเป็นอะไรก็ตามที่จะค่อยๆหนึ่งถ้าสร้าง price price action ที่เกิดขึ้นสองซิกของสัญญาณที่เกิดขึ้นงั้นจะเห็นไหมฮะว่าไอ้จุดด้านบนเนี่ยเราก็จะขายออกแล้วเราก็ไม่เล่น
อืม ค่ะ อืม
ไม่เทรดเพราะอะไรเพราะเราเล่นเป็นโซน
เป็นโซนค่ะ
อ่าเราเล่นเป็นโซนจำได้ไหมครับแล้วทำไมไม่ซื้อในโซนที่ต่ำงั้นตรงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทเนี่ยนะครับให้ลองติดตามดูนะฮะแบงก์เทพนะครับสัปดาห์หน้านะครับ
อืม อืม
มีเวลาที่เราค่อยๆสะสมหรือรอให้ลองปล่อยให้มันราคามันย่อลงมาเห็นไหมฮะแล้วมันขึ้นไปได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนั่นเราเทรดใน
ค่ะ อือฮึ
step ที่สิบบาทเนี่ยนะครับหรือการขึ้นไปบน target price ที่ สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด มันคือเป้าหมายของการเทรดนะครับงั้นส่วนใหญ่จะเห็นว่าหุ้นการบ้านเนี่ยจะต้องเกิด
อืม ค่ะ
cluster คือการหลุดต่ำกว่าหรือในบริเวณของตัว
อืม
แอล อาร์ ที่เกิดขึ้นนะครับโอเคนะฮะตัวที่สองที่เราให้ไว้ก็เป็น
อืม ค่ะ
TTB นะฮะอืม
TTB ค่ะ
อ่าเห็นไหมฮะแนว cluster ตรงนี้สำคัญ
อืม
นะครับบน time frame สองชั่วโมงเราก็จะเริ่มเห็นว่าระดับราคามายืนอยู่แถวบริเวณของแนว cluster ที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้
ค่ะ
เราให้คุยว่าราคาที่เหมาะสมต้องอยู่ในกรอบหรืออยู่ต่ำกว่า แอล อาร์ แล้วหลังจากนั้นจะสร้าง
อืม
price pattern
อ
สร้างปอกปอื
ม
ดักแด้เบญจกาย twin color เห็นไหมฮะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่คือรูปแบบหนึ่งของการเทรดบนวิธีการเทรดที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นปัจจัยความสำเร็จ ต้องมีวิธีการ
อืม
และต้องลงมือทำจริงๆ แล้วสามารถเล่าในรายละเอียดได้ นะครับ ทุกคำตอบ โอเคครับ
ค่ะ
มีคำถามไหมเอ่ย
อืม โอเค เดี๋ยวนะ ส่วนใหญ่ก็จะตอบไปหมดแล้วนะพี่ The Ghost
ได้ครับ
ค่ะ โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอเจออัปเดตกันใหม่นะคะพี่ The Ghost
ได้ครับ ขอบคุณครับ คุณนุ้ยครับ
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรายการครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลจากพี่ The Ghost ในวันนี้เราเจอเจอกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ได้รับข้อมูลกันไปแบบทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะ